ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวอาทิตย์ค่ะ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกในเรื่องอะไรนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด สิงหาคมถึง สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ที่เราจะดูตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์เมื่อโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งของความเป็นเรือนเกษตร ในภพของความเป็นกรรมะหรือการงานการเรียนการศึกษา อิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์เมื่อโคจรกลับเข้ามาสู่ในเรือนของความเป็นการงาน จะส่งผลทำให้ธุรกิจการงาน การประกอบสัมมาอาชีพ และการเรียนการศึกษาตลอดจนพฤติกรรมการกระทำของเจ้าชะตา จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่ดาวอาทิตย์โคจรกลับเข้าไปนั้นได้ความมั่นคงในเรือนของความเป็นภพเกษตร ส่งผลดีกับเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง สำหรับท่านใดที่กำลังมองหางานทำอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะโยกย้าย หรืออยากที่จะลองหาอะไรใหม่ๆทำในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะคะมีโอกาสที่จะได้เจองานที่ตรงกับใจหรืองานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ สถานการณ์การงานจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อุปสรรคปัญหาผู้ใหญ่คนช่วยเหลือคนสนับสนุนก็จะมีเกิดขึ้น ประกอบกับในช่วงระยะเวลาที่อาทิตย์โคจรสถิตอยู่ในราศีสิงห์นี้ ดาวอาทิตย์เขาจะทำมุมตรีโกณถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ก็จะส่งผลทำให้อาทิตย์และดาวพฤหัสเขาจะทำมุมสัมพันธ์กันค่ะ ดาวพฤหัสเมื่อโคจรสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชคในภพของความเป็นอริ ก็อาจจะมีในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการงานบ้าง แต่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกหรือนะคะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามา งานทุกงานมันอาจจะมีปัญหานะแต่เมื่อไหร่ที่เราแก้ไข สะสางหรือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะในการที่จะเคลียร์ปัญหานะคะในมุมของตัวการงาน เมื่อเราสะสางหรือเคลียร์ปัญหาหรือเจอโจทย์งานยาก ถ้าเราใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพสติปัญญาเพราะดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรกัน มันมีสติปัญญา มันมีความรู้นะคะเอาความรู้ของเรานี่แหละค่ะในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ นะแล้วทำให้เจ้าชะตาจะมีลาภผลมีโชคในมุมของตัวการเงินที่จะเกิดขึ้น อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของการเงินและดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นปุตตะแน่นอนค่ะ มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องใช้ศักยภาพสิ่งที่เจ้าชะตามีนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือสะสางสิ่งต่างๆ แล้วเมื่อเราแก้ไขปัญหาได้นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นลาภผลผลประโยชน์นะคะ โชคลาภที่จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ซึ่งก็จะเหมาะค่ะสำหรับใครที่ทำงานนะคะ เป็นนักแก้ปัญหานะ หรือเป็นงานเกี่ยวข้องกับที่ปรึกษาคนเบื้องหลังนะคะ เรียกได้ว่าอะไรในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นอุปสรรคปัญหาให้เจ้าชะตาพึงระลึกไว้ว่านั่นแหละคือโอกาส นั่นแหละคือโชคของการเงินที่จะเกิดขึ้น อาทิตย์และพฤหัสไม่ได้ให้อะไรกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกแบบง่ายๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้แน่นอนคุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันสำเร็จลุล่วง เปรียบเสมือนง่ายๆค่ะ วันนี้ถ้าเราเป็นนักแก้ปัญหาใครที่มีปัญหาส่งงานโยนงานมาให้เราแล้วเราสะสางเราเคลียร์เราแก้ไขนั้นไปได้ นั่นแหละคือผลงาน นั่นแหละคือลาภผล นั่นแหละคือทำให้การเงินของเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง แล้วหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปทิศทางกระแสการงานการเงินของเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงแบบดีขึ้นแบบชัดเจน ก็เรียกได้ว่าเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาราศีพิจิก เพราะดาวเขาทำมุมสัมพันธ์กันค่ะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เมื่อไหร่ที่มีวิกฤตนั่นแหละคือโอกาสของเจ้าชะตาค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีพิจิก และลัคนาราศีพิจิก ในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ